สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ
ออกมาได้อย่างนั้น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจโมเจทัวร์ Official นะคะ
ยังไม่เอาขึ้นนาทีเลยอ๋ออย่างนั้นแหละ
ไปพาไปเบิงบูธ
โดนครับ
อร่อยดีนะคะ
อย่างนั้นแหละ
ไปเล่นเกม
ไหมเอาไหมทีเดียวทองตรงทองตรงทองตรงตรงตรงคุณแม่ตรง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 
<laughs> อันนี้บูธอร่อยดีผู้สนับสนุนสาวน้อย
รู้เห็นรู้ไหมคุณแม่เห็นรู้ไหมคุณแม่ถนัดรวมไหมจ๊ะ
เป็นบัตรแพงนะคะ
สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
<laughs> ไปแก้มไปลองดิ
มาคนต่อไปคนต่อไปคุณพ่อมาเล่นได้นะจ๊ะ
แก้มไปลอง แก้มแก้มไปลอง
มามามา
ตัวเล็กลองไหม
อ่า มาคนสวยคนสวยมาเลย
ไปแก้มไปลอง
มาอ่าน้องน้องคนเล็กก่อนนะ
อ่า
มือเล็กๆได้อยู่แล้วแต่น้ำหนักเยอะนิดนึง
อันนี้ลุ้นทอง
อ่าพร้อมพร้อมยังเอามือจับทองไว้เลย เอาเธอจับทองเลยลูก เอามือจับทองได้เลย จับทองเข้าไปเออนั่นแหละพร้อมจับเวลาแล้วเอาเดินออกมาเลยเราเอาอย่างนั้นแหละเออเออ
มือเขาไปเลย
เร็วเร็วเร็ว
เออเออจับใหม่จับใหม่จับใหม่เออพี่เขาบอกให้จับใหม่นะจ๊ะอ่ะจับเลยหมุนนี่นี่อย่างนี้อย่างนี้นี่หยิบหยิบอย่างนี้อ่ะ
จับให้ดูเดี๋ยวให้จับให้ดูจับให้ดู
จับ
นิ้วสองนิ้ว
เออเดี๋ยวพี่เขาจับให้ดูพี่เขาจับให้ดูอันนี้สาธิตอีกครั้งหนึ่ง นี่ โอ้นั่นแหละ นี่เห็นไหมเอานิ้วชี้กับนิ้วอ่าอย่างนั้นแหละตรงๆออกมาง่ายมากอ่าพร้อมยังพร้อมแล้วพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาใหม่นะจ๊ะ
ดูไว้
เอออ้าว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  เอาเอาเอานั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่าเอานิ้วอ๋ออย่าเอานิ้วไว้อ๋ออย่างนั้นแหละโอ้โหเวลาเดินไปเรื่อยๆแล้วนะอย่างนั้นแหละเออเอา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 เร็ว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 เอา
เราใส่เราใส่มือหนีบ เออ
นั่นแหละ
เก้าแปดเจ็ด
เฮ้ยแค่แล้ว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 โอ้
อ่ะ
แก้มไปดิ
ขอบคุณนะจ๊ะ
แก้มไป
น้องมา
แก้มไปแล้ว
สวยมาคุณพี่ต่อแถวมามาเลยเล่นด้วยกันวันนี้มาพร้อมยังเล่นได้เล่นได้เล่นได้ทุกคน เอาออกให้ได้อ่าคนที่เอาออกได้รับแก้วเศรษฐีไปเลย ได้ได้พร้อมยังจ้าจับเวลาจับเวลาแล้วอ่าเวลาแล้วเริ่มเริ่มอ่าจับสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วอ่าอย่างนั้นแหละนั่นแหละอ่ากระดกขึ้นกระดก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 ต้นกระดกต้นขึ้น
โอ้
น้องบอก
ย
บอกน้องกระดกต้นขึ้นน้องดึกดึกเลย อ่าเอาใหม่เอาใหม่พี่เขาบอกให้เอาใหม่ได้อ่าพร้อมยังจ๊ะพร้อมแล้วจับเวลาใหม่แล้วนะเริ่มแล้วนะอ่าจับคนอ่าอย่างนั้นแหละอ่ากระดกกระดกสองนิ้วกระดกกระดกกระดกขึ้นเอาตรงตรงเอาตรงตรงทองทองตรงตรงทองตรงตรงเอายกก่อนยกทองให้ตรงตรงก่อน
อ้าว อ้าว เฮ้ยพี่เห็นเป็น อ่า
ชมพูอ่าสีเขียว
โอ้แก้มแล้วชอบฝีมือเลย
ถ่ายรูปก่อน
แก้ม
ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ
เลิศ
กลางเลยลูกอ่า อ่า
อ่า
โอเคขอบคุณ
ได้แก้วค่ะ
นะจ๊ะ
ได้แก้วน้องได้แก้วอุ้ยเลิศ
นี่ครับยัง
สุดยอดมาก
คิดว่าสิได้
เอาไว้อวดดาว <laughs> น้องไปเล่นเกมครับบูธอร่อยดีมาเมื่อกี้ได้แก้วแล้วค่ะ <laughs> ยกได้ว่ะ นี่ใส่เบิงมันเป็นยังแกเบิง เดี๋ยวนี้ต้องล้างแล้วก็ใส่เลยนะคะ ความรู้สึกเป็นยังไงตอนตอนไปหยิบมันเล่นง่ายปะ
มันแค่หนัก
ฮะมันเป็นมันหนักเลยเป็นทองเถอะทองหนักเลยเนาะ ความรู้สึกมันไหมเขาเขียนว่าอะไร
เขียนว่าอร่อยดีค่ะเศรษฐีอร่อยดี
นี่ สุดยอด นี่เพิ่นเปิดเปิดบูธอยู่นี่นะพี่น้องผู้ใดอยากมาเล่นกับมาเล่นได้นะคะ มาทดสอบฝีมือเบิ่ง การยกทองยกทอง ยกทองหนัก โอ้อันนี้อะไรเป็นทีมงาน ทีมงานไลฟ์สด ทีมงานไลฟ์สดแล้วก็มิกซ์นะคะ นี่ค่ะ กำลัง sound check เช็คเสียงกลองเสียง โอ้ เสียงได้ ผู้ใดสามีผู้ใดรถตำรวจก็มีนะพี่น้อง ผู้ใดหยุมกันเนี่ยเพิ่นลากขึ้นรถตำรวจได้มาแรง <laughs> เอามาได้พี่น้องคนจับจองหลายแล้วนี่นะคะ จับจองที่นั่งกันเยอะแล้ว โอ้บูดอร่อยดีเพิ่นคือที่ห้าดีแถว เฮฮาดีครับ <laughs> โอ้สตาฟก็มาเล่นนะพี่น้อง สตาฟก็มาเล่นด้วยกัน นี่ค่ะมีอันนี้บูธอร่อยดีอ่ะผมกับบูธเอ็มร้อยห้าสิบนะคะภายในงานมานี่ จังหวัดร้อยเอ็ด ทางพี่ก็มีพี่น้องเบิ่ง ทางนี้ก็จะนั่งเบิ่งได้คือกันเป็นสนามหญ้า สนามหญ้าห้องน้ำ ห้องน้ำก็อยู่พูนแม่นบ่น่ะ ผู้ใดอยากนั่งนุ่มๆกับพี่ละเด้อสนามหญ้าพี่น้อง มีสนามหญ้าสนามปูน ร้านค้าร้านขายก็มีหลายนะคะ ถ้านั่งนี่ก็ ได้ยินชัดอยู่ ฟังนี่ก็ได้คือกันแต่ว่ามันจะมีต้นไม้บังจักหน่อย แต่ว่าก็นั่งนั่งได้อยู่ ต้นไม้ก็สิบังจักหน่อยนึงนะคะ อืม บรรยากาศ ฟังพี่ นี่ มันนี่ก็ได้อยู่นี่ สวัสดีไปนั่งใกล้ต้นบักตาลไรต้นข้าวคือต้นบักตาล ต้นบักตาล <laughs> อย่ามันหล่นใส่หัว มีลูกอยู่เลย เพราะว่าลำโพงเวทตึมตึมตึมมาสิไปไปมามันหล่นปุ๊บมาสิ อ้าวเจอใครครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ เอื้องสตอรี่ค่ะกำลังมาหอดพี่น้องเศร้าแหบๆอยู่ค่ะ
เอื้อสตอรี่ เห็นดาวนี่ไป
เห็นแล้ว
เต
นะคะ
สิไปจองรับจองหน้าห้านดิ
อะ
มากากก
ว่าตายเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้อง
เหมือนมาแต่อุดรมาได้นี่ว่าธรรมดา
ค่ะเบิ้ง
<laughs> ของกินเพียบเลยในหันมันนี่ยังเนี่ยที่ได้ของกินไปจองไปจองไปจอง
บ่าวมาฝากบอโจ
เด้โอ้ยขอท่าเพียงสตอรี่นะคะ คุณ มาแต่อุดร มาแต่อุดรธานี <laughs> สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะมื่อนี้รับเชิญเจมิ่งพร้อมพี่น้อง เจมิ่งซ่อมพัดลม ดาราดังสาวดังคนดังนะคะ เอ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ค่ะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเจ๊หมูจีโอทู Official ไว้น้ำเด้อสวัสดีค่ะ